มีนาฬิกาเพียงไม่กี่เรือนเท่านั้นที่ขึ้นจอแล้วกลายเป็นตำนาน และ TAG Heuer Monaco คือหนึ่งในนั้น เปิดตัวครั้งแรกในปี 1969 โมนาโกคือนาฬิกาข้อมือ Chronograph แบบอัตโนมัติรุ่นแรกๆของโลก มาพร้อมกลไก Caliber 11 และดีไซน์หน้าปัดทรงสี่เหลี่ยม อันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งถือเป็นงานออกแบบที่แหวกแนวอย่างมากสำหรับนาฬิกา sport watch ในยุคนั้น แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้ TAG Heuer Monaco กลายเป็นไอคอน เกิดขึ้นในปี 1970 เมื่อ Steve McQueen ฉายา The King of Cool ถ่ายทำภาพยนตร์เลอมัง ที่พูดถึงการแข่งขันรถยนต์ระดับตำนาน เขาอยากให้ทุกอย่างในหนังสมจริงที่สุด จึงเลือกใส่นาฬิกา TAG Heuer Monaco ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับที่โจ ซิฟเฟิร์ตนักแข่ง F1 ตัวจริง ผู้ที่เขานับถืออย่างมาก ใส่ลงสนามแข่งขันจริง พอเลอมังเข้าฉายในปี 1971 โมนาโกบนข้อมือของ SteveMcQueen ก็กลายเป็นตำนานแห่งวงการนาฬิกาทันที และนับจากวันนั้น TAG Heuer Monaco ก็ไม่เคยหยุดพัฒนา ทั้งกลไกที่แม่นยำยิ่งขึ้น ดีไซน์ที่ยังคงรักษา character แต่เพิ่มเติมรายละเอียดที่ร่วมสมัยตามกาลเวลา โดยยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณของความเท่ไม่มีเสื่อมคลาย จากสนามแข่งในยุค 70 สู่ข้อมือของผู้ชายที่เข้าใจสไตล์ของตัวเอง TAG Heuer Monaco ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์มายาวนานเกินครึ่งศตวรรษด้วยจิตวิญญาณของนักแข่ง และความคลาสสิกที่ไม่เคยถูกกาลเวลาเล่นงาน แล้วคุณล่ะครับ เคยลองใส่ TAG Heuer Monaco กันบ้างแล้วหรือยัง มาเล่าให้เราฟังกันในคอมเมนต์ได้นะครับ